ใครที่อยากหน้าเด็ก อยากลดอายุ มารวมกันทางนี้เลยจ้า วันนี้เราไปเจออาหารเสริมตัวหนึ่งมานะคะ ที่เขาบอกว่าจะช่วยให้หน้าเราเนี่ยเด็กลงได้ภายใน 30 วัน แล้วแถมยังช่วยลดอายุเซลล์ได้ถึง 8 ปี ตัวนี้เลยค่ะ เทโลจิน่า เป็นอาหารเสริมชะลอวัยที่มีนวัตกรรมระดับโลก ที่จะสามารถช่วยยืดความยาวของเทโลเมียร์ไม่ให้หดสั้นลงไปตามกาลเวลาได้ค่ะ แล้วเทโลเมียร์คืออะไร เทโลเมียร์นะคะ ก็จะเป็นตัวบ่งบอกอายุขัยของร่างกาย ยิ่งเราอายุมากขึ้น เทโลเมียร์ก็จะหดสั้นลงเรื่อยๆค่ะ และการที่เทโลเมียร์หดสั้นลงนะคะ ผลเสียอย่างแรกเลยก็คือ สุขภาพเราเนี่ยจะย่ำแย่ อีกอย่างหนึ่งก็คือจะทำให้หน้าเราแก่เร็วนั่นเองค่ะ การที่เราสามารถดูแลเทโลเมียร์ได้เป็นอย่างดี นอกจากจะช่วยให้เราอายุยืนยาวขึ้น สุขภาพแข็งแรงขึ้น ซึ่งเทโลจิน่าเนี่ยเขาก็ตอบโจทย์มากเลยค่ะ เพราะเขาช่วยเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์ เพิ่มการผลิตและยืดอายุเซลล์ ต้านอนุมูลอิสระ กระตุ้นการหลั่งของโกรทฮอร์โมน ดีท็อกซ์แล้วก็ล้างสารพิษในตา บำรุงผิวพรรณ กระดูกและข้อต่อ ผมและเล็บ ปกป้องและชะลอความเสื่อมของดวงตา ลดโอกาสการเกิดโรค และช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นค่ะ ถ้าอยากหน้าเด็กสุขภาพดี ก็ลองไปหามาทานกันดูนะคะ